สิงห์คอร์ปอเรชั่นและ True Move S 3G Plus ขอขอบคุณกำลังใจจากผู้ชมที่มีให้กับละครเธอเท่านั้นสุนทราภรณ์ The Musical อย่างล้นหลาม
ประทับใจ
นับวันรอ
อยากจะกลับไปเกิดในยุคนั้น
มีทั้งสนุกมันซึ้งครบรสชาติ
นี่ไงผลงานของคนไทยที่น่าชื่นใจ
รีบมาดูกันครับ
โอกาสสุดท้ายเพิ่มรอบการแสดงอีก 2 วัน ในวันเสาร์ที่ 23 และวันอาทิตย์ที่ 24 กุมภาพันธ์นี้ รอบบ่ายโมงครึ่ง รีบจองบัตรทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์ร่วมสนับสนุนโดย นี่คือความเห็นส่วนหนึ่งของผู้ชมละคร เธอเท่านั้นสุนทราภรณ์ The Musical
ทำได้ดีมาก เพลงยุคปัจจุบันไม่มันเท่านี้แน่นอน
ทุกอย่างดีครับเนียนขึ้นทันสมัยขึ้น
เหมือนกับเราไปอยู่อัมพวาจริงๆ
อิ่มเข้มเต็มรส
จัดเต็มจัดหนัก
ถ้าเกิดว่าไม่เจ๋งจริงไม่มีถึง 3 ครั้งหรอก
เปิดการแสดงแล้ววันที่ 26 มกราคมถึง 17 กุมภาพันธ์ ณ โรงละคร M Theater เปิดขายบัตรทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์ สนับสนุนโดยสิงห์คอร์ปอเรชั่นและ True Move H 3G Plus ร่วมสนับสนุนโดย